ขอบคุณนะ เธอโคตรใจดีกับเราเลยอะยอมเดือดร้อนช่วยเรา ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้เป็นอะไรกัน
ไม่ได้เป็นอะไรกันที่ไหน เราเป็นแฟนกัน เอ้ยแป๊บนึง โทษทีนะห้องเรารกไปหน่อยอะ แต่รับประกันได้ไม่มีแมลงสาบแม่เรา ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
แบบนี้ ไม่เรียกว่ารกหรอกถ้าเทียบกับห้องเรา
ได้ยินแบบนี้ก็สบายใจหน่อย วันนี้ เธอนอนห้องเรานะเดี๋ยวเราไปนอนโซฟาข้างล่าง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปแนะนำตัวกับแม่
แต่ เราสมมติว่าเป็นแฟนกันไม่ใช่หรอ ทำไมไม่นอนด้วยกันน่ะ ถ้าแม่เธอมาเห็นว่าเราแยกห้องกันนอนเนี่ยจะไม่สงสัยเหรอ
เป็นแฟนกันไม่ใช่ผัวเมียกันซะหน่อยจะนอนห้องเดียวกันได้ไง อันนี้ความคิดแม่เราอะไม่ใช่ความคิดเรา ถ้าจะอยู่บ้านเราอะ อย่าทำอะไรขัดใจแม่เราเข้าใจปะ ก็ นอนได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาปลุก กูไนท์
มน เรา ขอบคุณนะ เธอโคตรใจดีกับเราเลยอะ ยอมเดือดร้อนช่วยเรา ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้เป็นอะไรกัน
ไม่ได้เป็นอะไรกันที่ไหน เราเป็นแฟนกัน ปลอมๆไง
เหลืออะไร ไหม ซ้ำลงมา อีกก็ได้ ซ้ำมาให้เท่าที่ฟ้าพอใจ จะเท่าไร นะโชคชะตา